หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2510 โดยมีนามหน่วยว่า หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่กรปกลาง หน่วยที่ 18 ตั้งอยู่ที่บ้านเสาหง ตำบลหนองกุ่ม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2520 หน่วยได้เคลื่อนย้ายฐานพัฒนาการมาตั้งที่บ้านวังเกียง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี จนถึงปัจจุบัน มีพื้นที่รับผิดชอบรวม 4 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดนครปฐม หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 มีภารกิจหน้าที่พัฒนาประเทศ เพื่อเสริมความมั่นคงของชาติ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจิตวิทยา รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมการประกอบอาชีพให้แก่ราษฎรในพื้นที่รับผิดชอบ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 ได้ยึดถือและปฏิบัติงานตามนโยบายการปฏิบัติราชการ 4 กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มงานที่ 1 การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งหน่วยได้ดำเนินการดังนี้ 1. การปลูกฝังอุดมการณ์ให้กับประชาชน ให้มีความจงรักภักดี และศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยหน่วยได้จัดกิจกรรม จิตอาสาพระราชทาน เราทำความดี เพื่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งหน่วยได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ และราษฎรในชุมชน ร่วมกันทำความสะอาด เก็บขยะ ตัดหญ้า ขุดลอกแหล่งน้ำ พร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณที่สาธารณะและที่ตั้งหน่วย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันสำคัญต่างๆ พร้อมทั้งร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ 2. หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 ได้จัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างนทพ โคกหนองนาพาท่องเที่ยวเชิงเกษตร นพค 11 สนพ 1 นทพ เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และเผยแพร่เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนตามแนวชายแดน ให้กับกำลังพลของหน่วย และราษฎรในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีวิทยากรเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ และคณะครูพาธรรม เป็นวิทยากรให้ความรู้ในการทำโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง โดยมีฐานการเรียนรู้กิจกรรมต่างๆ เช่น ทำการปั้นโคก ขุดหนอง ขุดคลองไส้ไก่ ทำการย่ำขี้ฉาบบ่อ สร้างฝายชะลอน้ำ และปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง 3. หน่วยได้ดำเนินการเผยแพร่พระกิตติคุณและพระราชกรณียกิจที่สำคัญตามพระบรมราโชบาย สืบสาน รักษา ต่อยอด โดยการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาองค์กร พร้อมจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อเผยแพร่เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนต้นแบบตามแนวชายแดนให้กับกำลังพลของหน่วย และราษฎรในพื้นที่ ซึ่งมีกิจกรรมสาธิตและฐานการเรียนรู้ พร้อมทั้งมีผลผลิตของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง จัดจำหน่ายในราคาถูก สะอาด ปลอดภัยไร้สารพิษ กลุ่มงานที่ 2 การพัฒนาศักยภาพของคน ชุมชน พื้นที่ ให้เกื้อกูลต่อการผนึกกำลังป้องกันประเทศ ซึ่งหน่วยได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ และพัฒนาอาชีพให้กับประชาชน ตลอดจนจัดทำโครงสร้างขั้นพื้นฐาน ตามแผนพัฒนาพื้นที่ตำบลเป้าหมาย ตามแนวชายแดนประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2560 ถึง 2569 สรุปได้ดังนี้ 1. งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมทำให้ประชาชนในพื้นที่ 18 ตำบล รวม 5 อำเภอของจังหวัดกาญจนบุรี มีเส้นทางสัญจรเชื่อมต่อภายในหมู่บ้านและถนนทางหลวง สามารถขนส่งผลผลิตทางการเกษตรได้สะดวกรวดเร็วทันเวลา 2. งานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ ซึ่งทำให้ประชาชนในพื้นที่มีน้ำอุปโภคบริโภคเพิ่มมากขึ้น และมีแหล่งน้ำใช้ทำการเกษตรได้อย่างเพียงพอ 3. งานโครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชน หน่วยได้ดำเนินงานโครงการส่งเสริมกลุ่มอาชีพต่างๆ โดยการส่งเสริมและสนับสนุนการประกอบอาชีพด้านการเกษตร และปศุสัตว์ เพื่อเพิ่มรายได้ เกิดความมั่นคงในการดำรงชีวิต และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย 4. งานโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งหน่วยได้จัดกิจกรรม งานโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชทาน เพื่อให้พี่น้องประชาชนพึ่งพาตนเองได้ ไม่ละทิ้งถิ่นฐาน มีความกินดีอยู่ดีภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มงานที่ 3 สนับสนุนการแก้ไขปัญหาสำคัญเร่งด่วนของชาติ ซึ่งหน่วยได้ดำเนินการดังนี้ 1. จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ประกอบด้วยกำลังพลจำนวน 2 ชุด ชุดละ 12 นาย พร้อมยุทโธปกรณ์ ออกให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ โดยการปฏิบัติงานร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่และผู้นำชุมชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายสู่สภาวะปกติ 2. หน่วยได้จัดชุดติดตามมาตรการควบคุมและประชาสัมพันธ์ ลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามและประเมินผลในการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อลดอัตราเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี กลุ่มงานที่ 4 การพัฒนาองค์กร ซึ่งหน่วยได้แบ่งออกเป็น2ด้านดังนี้ การพัฒนาด้านอาคารและสถานที่ได้แก่ 1. ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารบ้านพักของกำลังพล รวมถึงพื้นที่ในการจอดรถยนต์ เพื่อให้กำลังพลมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และอาคารบ้านพักมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมาะสมกับการพักอาศัย 2. ปรับปรุงอาคารสวัสดิการ และร้านค้าสวัสดิการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับกำลังพลของหน่วย 3. ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ข้าราชการนทพ.เพื่อให้กำลังพลมีห้องพักอาศัยที่เพียงพอ และรองรับกับกำลังพลที่บรรจุใหม่ หรือปรับย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ การพัฒนาด้านสวัสดิการกำลังพล หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 ให้ความสำคัญกับสวัสดิการของครอบครัวกำลังพล โดยดำเนินการจัดให้มีกองทุนต่างๆ ได้แก่ กองทุนเงินสวัสดิการสงเคราะห์ กองทุนเงินสงเคราะห์บรรเทาความเดือดร้อน กองทุนเงินสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล และค่าเล่าเรียนบุตร จัดให้มีรถรับส่งนักเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกและแบ่งเบาภาระของกำลังพล เตรียมแผนรับมือและมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายในหน่วย โดยกำหนดให้กำลังพลตรวจวัดอุณหภูมิ และล้างมือก่อนเข้าปฏิบัติงาน เพื่อเป็นมาตรการการป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 จะปฏิบัติงานตามนโยบายและยึดถือตามคติพจน์ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่ว่าเทิดราชัน ทันสมัย พัฒนา